ดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมซึ่งได้แก่ชาวราศีกุม ชาวราศีตุล และก็ชาวราศีมิถุน ในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุลมนะครับซึ่งได้แก่ชาวราศีกุมตุลและก็ชาวราศีมิถุน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนกันยายนนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณว่าในเดือนกันยายนนี้ด้านการงานของชาวราศีธาตุลมจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมา ก็ต้องบอกว่าในเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีธาตุลมนั้นถือว่าในเรื่องราวของการงานของคุณอาจจะยังเจอกับอุปสรรคบางอย่างอยู่หรือการงานก็อาจจะยังเป็นลักษณะที่เรียกว่าคุณยังต้องเหนื่อยอยู่นะครับกับการที่ต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคและก็ปัญหาต่างๆอยู่นั่นเองโดยโดยภาพรวมแล้วคุณก็ยังเอาตัวรอดอยู่นั่นเองครับถึงแม้ว่าความสำเร็จอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ก็จริงและมันก็รวมถึงในเรื่องราวของความหวังที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังได้ด้วยเช่นเดียวกัน มาดูกันนะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกนั่นเองไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าชีวิตด้านการงานของคุณยังอยู่ในเส้นทางของการที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอยู่นั่นเองหรือรูปแบบของการที่ต้องเหนื่อยนิดนึงนะครับสำหรับในช่วงของครึ่งเดือนแรกแต่โดยภาพรวมแล้วคุณก็ยังเอาตัวรอดไปได้จนสามารถผ่านสถานการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีนักเกิดขึ้นนั่นเองครับถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้างปัญหาเกิดขึ้นได้บ้างคุณก็จะสามารถเอาอยู่กับการแก้ปัญหาเกิดขึ้นจนสามารถเป็นที่ยอมรับเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้ว่านะครับถ้าเกิดไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าผลงานของคุณก็ยังเป็นที่ยอมรับได้อยู่แต่มันก็อาจจะเป็นแค่ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆได้ด้วยเช่นเดียวกันส่งผลทำให้นะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับความสำเร็จของคุณในเดือนนี้สำหรับในช่วงของครึ่งเดือนแรกอาจจะมีอุปสรรคหน่อยนะครับเกี่ยวกับการที่คุณจะต้องฝ่าฟันอยู่แต่โดยภาพรวมแล้วคุณก็ยังเอาตัวรอดได้และก็สุดท้ายก็ยังสามารถที่จะเป็นที่ยอมรับเกี่ยวกับในเรื่องราวของการงานก็อยู่เช่นเดียวกัน ต่อมานะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังก็ถือว่าคุณยังดำเนินชีวิตเกี่ยวกับการงานไปในทิศทางที่เรียกว่าเติบโตขึ้นได้ตามลำดับแต่เพียงแค่ว่าสิ่งที่นอกเหนือจากนั้นก็คือคุณเห็นโอกาสที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับความสำเร็จในอนาคตได้ด้วยเช่นเดียวกันจึงส่งผลทำให้นะครับรูปแบบการงานของคุณคุณจะมีแสงสว่างเข้ามาในบางอย่างที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าความสำเร็จรอคอยคุณอยู่ในภายภาคหน้าบางคนนะครับอาจจะมีลู่ทางงานใหม่เข้ามาธุรกิจใหม่เข้ามาหรือเห็นโอกาสเกี่ยวกับการสร้างความสำเร็จด้านการงานเกิดขึ้นหรือสามารถที่จะคลี่คลายอุปสรรคปัญหาต่างๆทำให้การงานของคุณนะครับมีความคืบหน้าและก็สามารถเดินต่อในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นจึงเรียกได้ว่านะครับสถานการณ์ทางด้านการงานของคุณในช่วงของครึ่งเดือนหลังถือว่าค่อนข้างราบรื่นมากขึ้นกว่าเดิมถือว่าลงตัวมากขึ้นและก็มีโอกาสที่จะเห็นอนาคตที่ดีกว่าเดิมได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่านะครับรูปแบบของการงานของคุณจะมีโอกาสเติบโตขึ้นได้ในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ สำหรับการเงินของชาวราศีธาตุลมในเดือนกันยายนนี้นะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ด้านการเงินของคุณสำหรับในเดือนนี้จากองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบนะครับค่อนข้างที่จะเป็นการเงินที่อาจจะยังต้องมีการฝืดเคืองอยู่แต่ก็ยังดีครับที่เรียกว่าได้รับการช่วยเหลือเกิดขึ้นหรือสุดท้ายก็ยังพอมีทางออกหรือทางรอดให้กับคุณได้อยู่นั่นเองครับสถานการณ์ไพ่ใบแรกหรือในช่วงของครึ่งเดือนแรกนั้นด้านการเงินของคุณอาจจะเจอสภาวะฝืดเคืองติดขัดปัญหาและก็อุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นได้นะครับมีภาวะให้คุณต้องคิดเยอะคิดมากหาทางออกเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเงินได้ยากอยู่หรือมีรายจ่ายเยอะเลยทีเดียวแต่ก็ยังดีครับที่คุณจะสามารถมีการช่วยเหลือเกื้อกูลจากใครบางคนเกิดขึ้นได้นั่นหมายความว่าครับจุดอึดอัดด้านการเงินหรืออุปสรรคปัญหาเกี่ยวกับภาวะการเงินภาวะหนี้สินจะสามารถได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้คุณสามารถหลุดพ้นจากภาวะวิกฤตเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นได้แต่โดยภาพรวมแล้วนะครับสถานการณ์ด้านการเงินของคุณก็ยังมีจุดของการที่คุณจะมีความไม่ค่อยสบายใจนักกับสถานการณ์ด้านการเงินของคุณในช่วงของครึ่งเดือนแรกอยู่นั่นเองแต่ก็ยังได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลหรือสุดท้ายแล้วคุณก็จะสามารถหาทางรอดและก็ทางไปต่อหรือหาทางแก้ปัญหาจนได้นั่นเองจึงสรุปผลเรียกว่าในด้านการเงินของคุณอาจจะมีสภาวะตึงเครียดนิดนึงนะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกแต่ท้ายที่สุดแล้วคุณก็ยังเจอทางออกและก็สุดท้ายก็แก้ปัญหามันไปได้นั่นเอง ส่วนในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นนั่นหมายความว่าครับสถานการณ์ทางด้านการเงินของคุณอาจจะยังติดติดขัดขัดยังมีอุปสรรคอยู่และก็ยังรู้สึกได้ว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆยังไม่มีภาวะของการคลี่คลายลงได้สักเท่าไหร่ฉะนั้นความอึดอัดใจเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านการเงินก็ยังคงมีอยู่ต่อเนื่องนั่นเอง นะครับโดยภาพรวมแล้วไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของการที่จะต้องก้าวผ่านกับอุปสรรคต่างๆไปจนให้ได้นั่นเองครับฉะนั้นนะครับมันยังเป็นเรื่องใหญ่อยู่สำหรับคุณในเดือนนี้ที่ยังเจอกับสถานการณ์ที่อึดอัดหรือการคาดหวังเกี่ยวกับการเงินที่อยากจะให้ผ่านพ้นไปมันอาจจะยังเจอกับอุปสรรคที่ยังต้องก้าวผ่านอยู่หรือกับในรูปแบบของการแก้ปัญหาที่จะต้องเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงของครึ่งเดือนหลังได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่โดยภาพรวมแล้วนะครับมันก็ยังเป็นลักษณะที่เรียกว่ามันยังมีความหวังอยู่กับการที่จะต้องรอดพ้นให้ไปได้ฉะนั้นนะครับไพ่ใบนี้สื่อถึงว่าสถานการณ์การเงินของคุณอาจจะมีสถานการณ์ที่ยังอึดอัดอยู่แต่ก็ยังมีลู่ทางและก็โอกาสในการที่จะแก้ปัญหาและสุดท้ายก็ผ่านไปได้อยู่นั่นเอง จึงเป็นบทสรุปที่เรียกว่านะครับในเดือนกันยายนนี้ด้านการเงินอาจจะดูตึงมือสักนิดนึงนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วนะครับคุณก็ยังผ่านไปได้ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับมีภาวะฝืดเคืองมีรายจ่ายเยอะแต่สุดท้ายคุณก็ได้รับการช่วยเหลือหรือสุดท้ายคุณก็จะเจอทางออกเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันครับกับไพ่ใบที่สองมีการที่จะต้องเจอกับภาวะปัญหาเกี่ยวกับการที่คุณจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันอยู่ยังก้าวผ่านไม่ได้นั่นเองครับแต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังมีลู่ทางและก็โอกาสในการที่คุณจะคลี่คลายปัญหาได้อยู่เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าการเงินในเดือนนี้อาจจะมีสถานการณ์ที่แย่นิดนึงตึงๆมือหน่อยนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่เช่นเดียวกันนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้าง สำหรับความรักของชาวราศีธาตุลมในเดือนกันยายนนี้ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมา สำหรับสถานการณ์ด้านความรักของคุณในเดือนกันยายนนี้สำหรับคนโสดก็ต้องบอกว่ายังมีปัญหาอยู่เกี่ยวกับสถานการณ์ด้านการโสดของคุณก็คือยังต้องโสดต่อไปหรือยังไม่เจอคนที่ถูกใจเข้ามานั่นเองครับส่งผลทำให้คนโสดนะครับอาจจะยังเจอกับสถานการณ์ที่ยังต้องโสดต่อไปยังไม่ได้มีคนที่ถูกอกถูกใจเกิดขึ้นและก็ยังมีภาวะของความทุกข์ทุกข์เครียดตึงๆมืออยู่ฉะนั้นถ้าเกิดใครโสดนะครับแล้วต้องการคนรักเข้ามาในช่วงของครึ่งเดือนแรกก็ถือว่าดูแย่ไปซะหมดทุกอย่างนั่นเองครับอาจจะทำให้คุณผิดหวังเกิดขึ้นได้ เช่นเดียวกันครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงของครึ่งเดือนแรกก็ถือว่าตึงมือกันเลยทีเดียวเกี่ยวกับการที่คุณอาจจะต้องเจอกับแรงกดดันหรือเรื่องราวของการไม่เข้าใจเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นได้ เรียกได้ว่านะครับถ้าเกิดใครนะครับมีความระหองระแหงเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เกี่ยวกับสถานการณ์ด้านความรักของคุณในช่วงของครึ่งเดือนแรกต้องระมัดระวังเยอะๆเพราะมีโอกาสที่คุณจะมีการแตกหักเกิดขึ้นได้หรือมีเกณฑ์การที่คุณจะสูญเสียความรักไปได้เลยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นนะครับก็ต้องระมัดระวังในคำพูดคำจาให้ดีเพราะไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของการที่อาจจะต้องเจอกับการตัดสินอะไรบางอย่างที่อาจจะต้องจบสิ้นกันไปเลยทีเดียวก็ว่าได้ นะครับเรียกได้ว่าจะต้องเจอกับในเรื่องราวของแรงกดดันหรือในเรื่องราวของการที่คุณจะต้องเจอกับการปะทะกันนะครับหรือเจอกับในเรื่องของการที่คุณจะไม่ค่อยลงล็อกลงรอยกันสักเท่าไหร่พูดจากันอาจจะไม่ค่อยเข้าหูกันสักเท่าไหร่มีความขัดแย้งเกิดขึ้นได้นั่นเองส่งผลทำให้ในช่วงของครึ่งเดือนแรกเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านความรักของชาวราศีธาตุลมอาจจะดูตึงๆมือหน่อยอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับคำพูดคำจาที่อาจจะเกิดแรงปะทะกันได้หรือมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้สูงนั่นเองต่อมานะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังก็ถือว่าลงตัวมากขึ้นกว่าเดิมมีรูปแบบของการเข้าใจกันมากขึ้นแต่ก็ยังมีการแข็งกร้าวกันอยู่หรือมีทิฐิต่อกันเกิดขึ้นได้อยู่เช่นเดียวกัน ไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของความรักที่ยังดูลักษณะที่เรียกว่ามีทิฐิต่อกันอยู่ถึงแม้ว่าสถานการณ์โดยภาพรวมยังดีขึ้นกว่าเดิมกับสถานการณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกก็จริงนะครับแต่ก็ยังมีลักษณะที่เรียกว่ายังมองหน้ากันไม่ค่อยติดกันสักเท่าไหร่หรือถ้าเกิดนะครับมีความรักก่อนหน้านี้นะครับก็ถือว่ายังไม่ค่อยลงตัวนักยังเป็นลักษณะของการใช้ชีวิตโดยโดดเดี่ยวหรือใช้ชีวิตเพียงลำพังเช่นเดียวกันฉะนั้นคนโสดก็ยังอยู่แบบเหงาๆกันต่อไปครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ยังเป็นลักษณะที่เรียกว่ายังมีความตึงเครียดกันอยู่หรือพูดคุยกันแล้วยังมีความขัดแย้งกันอยู่ก็ต้องรอนิดนึงนะครับสำหรับในเดือนกันยายนนี้ดูแล้วด้านความรักของคุณยังดูตึงๆกันและก็ยังไม่ค่อยลงรอยกันอยู่นั่นเอง ฉะนั้นก็ต้องบอกว่าในเรื่องความรักของคุณก็ต้องลดทิฐิกันสักหน่อยเพราะมันมีเกณฑ์การที่คุณอาจจะมีเรื่องราวของการปะทะกันได้หรือการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้สูงโดยเฉพาะในช่วงของครึ่งเดือนแรกการปะทะที่เกิดขึ้นต้องระมัดระวังนะครับอาจจะนำไปสู่ถึงเรื่องราวที่ต้องแตกหักกันได้เลยทีเดียวนั่นเอง และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมซึ่งได้แก่ชาวราศีกุมภ์ชาวราศีตุลและก็ชาวราศีมิถุนนะครับสำหรับในเดือนกันยายนนี้ก็ต้องบอกได้ว่าในเดือนกันยายนนี้ของคุณนั้นถือว่าเป็นเดือนที่อาจจะต้องดูตึงๆมือนิดนึงไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ด้านความรักที่อาจจะไม่ค่อยลงล็อกลงรอยสักเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ด้านการเงินที่ยังต้องต่อสู้และก็ฝ่าฟันแถมยังมีรายจ่ายเยอะให้คุณต้องเผชิญอยู่นั่นเองหรือสถานการณ์ด้านการงานนะครับที่คุณอาจจะยังมีความสำเร็จอยู่เกิดขึ้นก็จริงครับแต่ก็เป็นความสำเร็จที่จะต้องฝ่าฟันอยู่หรือยังต้องเกิดอุปสรรคให้คุณต้องแก้ไขอยู่ด้วยด้วยเช่นเดียวกัน จึงเรียกได้ว่าในเดือนนี้ของชาวราศีธาตุลมถือว่าอาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยสำหรับคุณนั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ